สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูพาวนะคะ ครูพาวก็จะมาสอนเด็กๆ เกี่ยวกับคำศัพท์ในหน่วยปฐมนิเทศค่ะ แต่วันนี้ครูพาวไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ครูพาวมีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ จะเป็นใครกันนั้นไปติดตามกันเลยเชิญพิเศษของครูพาวนั้นก็คือ Teacher ภูมิค่ะ เดี๋ยวเราให้ Teacher ภูมิของเรานะคะ แนะนำตัวกันก่อนนะคะ
Hi, my name is Poom. You can call me Teacher Poom.
เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนคำศัพท์คำแรกกันเลยนะคะ คำที่หนึ่งคำว่าโรงเรียนค่ะ
School.
เดี๋ยวเราไปฟังกันชัดๆนะคะ
School. S Ul. School.
คำที่สองนักเรียน
Student.
เดี๋ยวเราไปฟังกันอีกสักครั้งนะคะ
Student. S T U D N T. Student.
คำที่สามครู
Teacher.
เดี๋ยวไปฟังชัดๆอีกสักครั้งนะคะ
Teacher. T E C R. Teacher.
คำที่สี่เพื่อน
Friend.
ไปฟังชัดๆอีกสักครั้งนะคะ
Friend. Fr A N D. Friend.
คำที่ห้าห้องเรียน
Classroom.
ไปฟังชัดๆอีกสักครั้งนะคะ
Classroom. K L S R U M. Classroom.
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ก็ได้เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับหน่วยปฐมนิเทศกับ Teacher ภูมิ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนการออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วพบกับครูพาวและ Teacher ภูมิได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดี บ๊ายบายค่ะ